คะ
ตอนอยู่ในสวนสัตว์แล้วก็เครียดเครียดพอได้มาออกทีวีเนี่ย happy สุดๆเลย
นี่แหละชีวิตวันหยุดของมนุษย์เงินเดือนที่แท้จริง ภรรยาก็ไปข้างนอกไม่มีใครมาคอยบ่นให้หูชาแล้วก็ได้นอน
หมดยัง อีกนิดเดียวกินให้หมดเร็ว
กลิ้งไปกลิ้งมา กลิ้งไปกลิ้งมา
นมมันแพงเร็วกินให้หมด
กลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้ง
คุณทำอะไรอยู่
เร็วหมามาไม่หมด
คือผมน่ะกำลังกลิ้งขึ้นภูเขาที่เรียกว่าพ่ออยู่นะสิ
เอาดื้ออีก นี่น้องกินไปแล้ว 2 กล่องนะ
เอ๋
กลิ้งขึ้นภูเขาที่ทางต่ำแคบแบบนี้กลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมาอีกนิดเดียวก็จะถึงยอดแล้วกลิ้งไปกลิ้งมา
แม่ให้กินวันละ 2 กล่องเองนะนี่เพิ่งจะเที่ยงเองนะ อันนี้จะบ่าย 3
ไม่ไหวหรอกภูเขานี่สำหรับลูกมันสูงเกินไป
กลิ้งไปกลิ้งมา
ว่าไงล่ะลูกชาย
อันนั้นน้องนั่งดูดีๆอ่ะ
จะกลิ้งผ่านภูเขาอย่างพ่อได้ไหม
หันหน้าไปทางนู้นเลย
ดูเลย
นี่
ไหนป้าไม่อยากจะอุ้มนะ เอาเร็ว อ่ะน้องหันหน้าไปทางนู้น อ่ะดูดีๆ เออ อ่ะไปพิงตรงนู้นเลย
ต้องตัดเล็บแล้วละมั้งลูก
แหมก็ไม่ขนาดนั้นหรอก
เฮ้ย พ่อหมายถึงเล็บต่างหากแล้วอ่ะจะว่าไปนี่ก็ตัดเล็บให้หิมะด้วยนี่